แจ้งอาการโอชินะครับผมตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงนะครับ หมอได้โทรมาแล้วนะครับผม ตอนนี้น้องโอชินะครับ คุณหมอบอกให้กลับไปรับตัวด่วนนะครับผม ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงนะครับผม คุณหมอบอกให้ไปรับตัวน้องโอชิด่วนมากเลยนะครับ ต้องรีบกลับครับผม เพราะว่า <coughs> น้องโอชินะครับ ผมต้องขอโทษ FC ทุกท่านด้วยนะครับผม เราต้องกลับไปรับโอชิจริง ๆ ครับ เพราะคุณหมอโทรมาแล้วนะครับ เพราะว่าโอชิตอนเนี้ย พังกรงหมอนะครับผม ไปกรงหนึ่งแล้ว โอ้ยอาการดีขึ้นแล้วนะครับ แต่น้องโอชินะครับ พังกรงคุณหมอนะครับผมกรงที่เอาไว้สำหรับหมาป่วยแล้วก็เอาเข้าไปไว้ครับผม พังไปแล้วหนึ่งกรงนะครับ เอาไม่อยู่ก็คือขังไม่ได้แล้วนะครับ พังกรงหมอ หมอก็เลยโทรมาบอกว่ามารับตัวน้องโอชิไปด้วยค่ะ ตอนนี้น้องเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ พังกรงหมอไปแล้วหนึ่งกรง <laughs> ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมจะกลับไปรับโอชินะครับผมโล่งใจครับ เพราะว่าโอชิดีขึ้นแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรากลับไปรับโอชิพร้อมกันนะครับ ไปเลยครับผม